เมื่อกี้หนูอะไรไม่ใช่
รักรักยายก่อนรักยายก่อน
พูดอะไรวะ
รักยายก่อนรักยายก่อน
เหงายายเอาไปอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
มารักก่อน
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะนั่นน่ะ อันนี้มันของหนู
รัก มาขอบคุณขอสวัสดีค่ะก่อนขอก่อนขอก่อน
ไม่เอา นี่มันเอามาคืนเลยเมื่อกี้ขโมยไปอ่ะ
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
ยายซ่อนไว้เมื่อกี้
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
ไม่เอามา เมื่อกี้หนูเห็นอยู่มันยายเอาไปอ่ะเมื่อกี้
น้องอยากได้ให้น้องเอมี่นะ
ไม่ได้นี่มันของหนู
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เจ เพทช็อป ดอท คอม
อันนี้มันกระดูกหนู
หนูไปแย่งของพี่เขามา
ไม่ใช่นี่มันของหนูจริง ไม่ใช่นี่มันของตาด้ามมันไม่ใช่ของยายสานั่นเอาไปต่อหน้าต่อตา
ให้พี่เขาทะลุสงสารเขาเนาะ
ไม่ได้ยายไปเอามาคืนหนูเลย ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง บุ้ยถูกต้องพอแล้วโอ้ยายหนูสิมาแจ๋ ยายมาคืนสิ ยาย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้มันผิดศีลนะยายลัก
จะเอาเหรอ
ลักขโมยอ่ะบ้านลักขโมยผิดศีลข้อไหน ข้อห้าละมั้ง เออ ไม่ได้เรียนมาก็ไม่มีใครส่งเรียนนะมันอยู่ตรงนี้อะกระดูกอะ ยายนี่มันดูกหนู
ยายหาให้เดี๋ยวหาให้
หายอะไรเมื่อกี้ยายเอาไปอ่ะ เนี่ยมันก็เอาไปทั้งหมดสองตัว
โอ้ยอย่าบ่นมากก็ให้พี่เขา
ก็ยายเอาไปก็ยายก็เอามาคืนมาสิ
ก็พี่เขาตัวเล็กกว่าหนูตัวใหญ่หนูก็พอแล้ว
แต่ว่าจะก็หนูก็ถ้ามันมีของใครของมันแล้วถ้ายายเอาไปแล้วหนูจะกินอะไรอ่ะ ก็เมื่อกี้ยายเอาไปแล้วถ้าหนูนิสัยเสียแล้วหนูโมโหยายจะโกรธหนูไหมล่ะ
ยายหายให้ใหม่แล้วยายหายใหม่ยายก่อน
หายใหม่แล้วก็ไม่เอามาสักทีแฟนคลับเขาส่งมาให้ตั้งเยอะ
ยายไปดูให้นะ
มันขี้หวงอ่ะ
โอ้ย
เออ
เก็บของไป
มันก็เอาไปหมดก็ให้แต่ลูกรักตัวเอง มันเกิดเป็นลูกพ่อแบงค์แล้วก็อยู่นี่รักข้างเดียว
ให้พี่ ตัวเล็ก
นี่ก็เรียกว่ารักสองมาตรฐานรักคือหลานไม่เท่าเทียมกัน หยิบมาเลยนะมีอะไรก็หยิบหยิบไปหมดเลย หยิบมาเลยหนูต้องได้หลายเท่าอ่ะอันเนี้ย หยิบมาเลย โอ้แต่มันดักทำไมแงดจังเลยยายเหม็นนะเนี่ยอาบน้ำไหมเนี่ย
จะเอาไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
วัวนั้นใหญ่เลยยายหนูชอบมากเลยน้องแกะมาดูหน่อย
เนี่ย เอฟ ซี ให้มาไงลูก เอฟ ซี
เอฟ ซี เขาให้มาเหรอ
เอฟ ซี ให้ตังค์มาพันหนึ่ง
มันจะไม่เข้าใจดีจังเลยหนูนั่งแล้วยายนั่งแล้ว เอฟ ซี เขาไม่ส่งไปตังค์ให้พ่อแบงค์บ้างอ่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ยายอย่าเพิ่งคุยก่อน
โอ้
ยายหนูถามก่อนเอากระดูกมาก่อน เอฟ ซี เขาไม่ส่งตังค์ให้พ่อแบงค์สักสองสามล้านเลยเหรอยาย
พ่อแบงค์นิสัยไม่ดีเหมือนหนูเอฟ
เออ
ซี เลยไม่รัก
จริงหนูก็เห็นด้วยอย่างนั้นแหละ
แม่นี่แม่นี่
เออ
เอารักก่อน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 
ไม่ได้เสียไม่
หอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน
เนี่ยมันหอมหลายครั้งแล้วก็เอามาสักทีเถอะ โอ้ไปแล้วกูทีนี้ขอบคุณนะยายที่หลังก็ไม่ต้องยุ่งนะโอ้ดีใจจังเลยไม่ต้องมายุ่งไอ้พวกนี้ไอ้พวกกระดูกเล็ก แล้วกระดูกใหญ่อะโอ้ นั่นแล้วก็มาแง่งใส่กันนี่อย่ามาใกล้นะ
โอ้กระดูกน้อยว่ากูบ่เอาดอก
ยากยากยาก
อย่ามาใกล้นะนี่ดูกยายเอามาให้ใหม่นะ ฉันจะปกป้องลูกฉันนี่อย่ามาแอมแปะอย่ามาใกล้ นี่ ว้าย เม็ดตาทำตาสมตาหวานใจแล้วนะบักกอกสับหรือนี่
ยายมันคือเดะอันนั้นยายผมอยากได้อันใหม่ไหมได้บ่
สวัสดีครับก่อน
ครับนั่งแหละครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอ
ครับรอๆเลยครับรอเลยครับ
โอเคข้างนี้ด้วย
เออหลายข้างก็ได้ครับ
รักก่อนรักก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บยายก่อน
เออหลักโอ้ยลีลาเถอะน้อยายนี่ห้วย เออไอ้แน่เดือ
อ้าว
เออมันเหม็นกี่ปากผู้ใดบ่ยาย
นี่ไงอยากได้อันเล็กอ่ะ
อันนี้มันกระส่งน้อยแต่
อืม
บ่ถือใจวัยรุ่นปานใดวะ นึกว่ามันสิแซ่บอันนี้กินบ่ค่อยถือเว้ยเออล้างปากกันดอก
เรื่องมากเขาให้กินฟรีส่งมาให้ก็เรื่องมาก เฮ้อกูก็เรื่องมากกระดูกหาย หายไปไหนวะทีเนี้ยเอาอันนี้ใช่หรือเปล่านะใช่แหละ เอาไปดีกว่า หรือไม่ใช่วะ แต่กลิ่นมันก็เหมือนกันนะเออหรือว่าใช่นั่นแหละ
ยาเด้อันนี้กูจองนี่ของเหลืออีกขวดกูเอาโอ้กินแปลกๆเว้ย
อันนี้มันขี้ปากหนูนั่นแหละแต่หนูถมทิ้ง หนูก็จะ เอาไปอยู่ของหนูแล้ว เออกูคุยกับใครวะเนี่ยไม่มีใครคุยด้วยเลย เฮ้ยมันกระดูกนี่มันเล่นสนุกยังไงวะเนี่ยไม่มีใครเล่นด้วยก็เล่นดูนี่เลยวะ ต่างคนก็ต่างมีแต่ละอัน
ดูหาง
โอ้ยทำไมมันบ่เจ้าเว้าเจ้าสบเจ้าปากเนาะยายเนาะ
ดูหางข้าวคั่ว
โอ้
ข้าวคั่วพูดมากเลย
นี่มันอะไรอ่ะ ไม่ต้องมามองหรอกรู้หรอกว่าจะกินของหนู แล้วหนูไม่ให้หรอก
ทำไมเขากล้องหุ่นดีจัง
กัดฟันจะได้ไม่ปากเหม็นเหมือนพี่ข้าวเหนียวจะได้ไม่ฟันเหลืองเหมือนแม่ก็สวยจะได้ขนสวยเหมือนน้องข้าวคั่ว <laughs> สมตัวเองด้วยแหละเรา ไม่มีความสุขจังเลยดูดิฮะอันใหม่แล้วนะยายเอามานี่ยายมานี่ ยายมาเลย
มันก็มืดแต่มันดำ
เออ งั้นไม่เอาก็ได้ปะกินอันเดิมก็ได้แต่
ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนขอบคุณค่ะ
เออขอ